สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 สารรอบตัวของเรา เรื่องการระเหิด ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดู นักเรียนดูว่าภาพนี้คืออะไรเอ่ย รูปนี้ก็คือน้ำแข็ง แต่ไม่ใช่น้ำแข็งที่เราเอาไว้กินนะคะ แต่เราเรียกว่าน้ำแข็งแห้ง หรือ เรียกว่าเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ ส่วนมากนะคะ เราจะเห็นกันได้ง่ายเลยนะคะ เขาจะเอาไว้อะไรคะ แช่ไอศกรีมใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นได้ชัดเจนเลย ต่อไปนะคะ ลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็นเนี่ยนะคะ ลักษณะจะเป็นก้อนขาวๆ นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะเอาไปเก็บไว้ในห้องน้ำหรือว่าพวกตู้เสื้อผ้าเพื่อดับกลิ่นนะคะ ต่อไปนะคะ รูปต่อไปก็คือพิมเสนจะเป็นเกล็ดสีขาวนะคะ อันนี้เราเอาไว้นะคะทำผสมเกี่ยวกับทำเป็นพวกยาดมยาหอมพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการระเหิดนะคะ ที่วันนี้ที่คุณครูจะสอนที่คุณครูเกริ่นมา ตั้งแต่มีน้ำแข็งแห้ง มี พิมเสนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มาดูว่ามันเกี่ยวกับการระเหิดยังไงนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน ไปดูและก็ไปศึกษาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการระเหิดกันได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเรื่องของวิธีการแยกสารเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวิธีการแยกสารเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือการใช้แม่เหล็กดูดนะคะ การหยิบออก การร่อนนะคะนี่คือเราเรียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับวิธีการแยกสารอีกประเภทหนึ่งนะคะ ถือเป็นวิธีที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือการระเหิดนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการแยกสารนะคะ ก็คือวิธีการระเหิดนะคะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในหน้า 140 นะคะ ทั้งหน้าเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็สามารถดูหน้า 140 ไปพร้อมกับที่ครูอธิบายใน point แล้วก็สามารถจดเพิ่มเติม เนื้อหาที่ครูอธิบายใน point ลงในหนังสือได้นะคะ ตรงไหนที่เพิ่มเติมได้เนาะไปดู สำหรับการระเหิดนะคะก็เป็นวิธีการแยกสารนะคะ สารผสมนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะซึ่ง ลักษณะของสารที่เราสามารถแยกด้วยวิธีการระเหิดได้เนี่ยก็คือ ต้องเป็นสารผสมที่มีของแข็งซึ่งของแข็งนั้นเนี่ยมันสามารถระเหิดได้นะคะผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้นั่นก็คือมีสารที่เป็นของแข็งนะคะผสมกันอยู่2ชนิดซึ่งของแข็งหนึ่ง เป็นของแข็งที่สามารถระเหิดได้อีกของแข็งหนึ่ง นะคะระเหิดไม่ได้เดี๋ยวการระเหิดเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเราเข้าไปทำความรู้จักในสไลด์ถัดไปนะคะ ตัวอย่างนะคะการแยกสารด้วยวิธีการระเหิดก็คืออย่างเช่นการแยกสารผสมระหว่างทรายกับกรดไอโอดีนซึ่งนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือเรียนหน้า140ของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งลักษณะของการผสมกันของทรายกับกรดไอโอดีนเนี่ยถึงแม้ว่ากรดไอโอดีนจะมีขนาด ที่ใหญ่กว่าทรายแต่ถือว่าก็ยังไม่ใหญ่มากถึงสามารถที่จะหยิบออกได้หรือหยิบออกได้แต่อาจจะยากกว่ากับการที่เราพาไประเหิดเนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะว่ากรดไอโอดีนเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการระเหิดได้นั่นเองเมื่อโดนความร้อนนะคะซึ่งลักษณะของกรดไอโอดีนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดนะคะขายนะคะแล้วก็เกล็ดข้างในก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อระเหิดนะคะเกล็ดไอโอดีนเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊สนะคะซึ่งเกล็ดลักษณะของสีของเกล็ดไอโอดีนสีม่วงอ่อนๆนะคะเวลาระเหิดโดนความร้อนก็จะระเหิดกลายเป็นแก๊สออกมานะคะเดี๋ยวเราไปดูหลักการการเปลี่ยนสถานะของสารนิดนึงนะคะครูจะอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะเรื่องการระเหิดนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจเรื่องการแยกสารโดยวิธีการระเหิดมากยิ่งขึ้นนะคะ
โดยปกตินะคะ
ไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะสารมันเกิดการเปลี่ยนสถานะเนี่ยตอนนี้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วว่าสารเนี่ยมันมีด้วยกัน3สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะซึ่งเวลาที่สารเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลวแล้วก็กลายเป็นแก๊สนั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารโดยทั่วไปนะคะก็คือเปลี่ยนจากของแข็ง
เวลาที่
กลายเป็นของเหลว แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสถานะแก๊สหรือว่าเป็นไอนะคะ ทีนี้การระเหิดเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างอยู่สารที่สามารถระเหิดได้เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะคะกลายเป็นแก๊สเลยนะคะโดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวนะคะนั่นก็คือสรุปได้ว่านะคะการระเหิดเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งกลายเป็นแก๊สเลยนะคะโดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนนะคะซึ่งแตกต่างจากสารอื่นๆทั่วๆไปนะคะอันนี้ก็คืออธิบายเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการของการระเหิดนะคะมากยิ่งขึ้นการระเหิดไม่เหมือนกับการระเหยแห้งหรือการระเหยนะคะคนละอย่างกันถ้าการระเหยเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลว กลายเป็นแก๊สแต่ถ้าการระเหิดเนี่ยก็จะเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งกลายเป็นแก๊สนะคะนี่ก็คือข้อแตกต่างนะคะตรงนี้สามารถจดเพิ่มเติมลงในหนังสือเรียนได้นะคะเพราะในหนังสือเรียนเนี่ยไม่ได้อธิบายตรงนี้เอาไว้เนาะ เรามาดูนะคะหลักการวิธีการแยกสารผสมโดยการระเหิดนะคะซึ่ง การระเหิดเนี่ยการที่สารมันจะระเหิดได้เนี่ยมันต้องโดนความร้อนนะคะหรือบางทีเราไม่เอาไปผ่านความร้อนแบบเป็นเชื้อเพลิงแต่เราตั้งทิ้งไว้มันโดนความร้อนจากสิ่งต่างๆรอบตัวหรือว่าอากาศที่ร้อนมันก็สามารถระเหิดได้แต่อาจจะช้ากว่านะคะ ซึ่งสรุปก็คือการแยกสารที่ เป็นสารผสมประเภทของสารที่ระเหิดได้นี่คือเราต้องให้ความร้อนกับสารผสมนั้นนะคะ สารที่เกิดการระเหิดได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอนะคะหรือเป็นแก๊สนะคะซึ่งตามภาพนะคะซึ่งแก๊สหรือว่าไอเนี่ยเราจะสังเกตได้ยากนิดนึงนะคะแต่เราก็สามารถทดสอบได้นะคะเดี๋ยวการทดลองเนี่ยคุณครูจะแนบลิงก์การทดลองให้นักเรียนดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปการทดลองนะคะเรื่องการระเหิดนะคะนักเรียนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยซึ่งครูจะแนบไปพร้อมๆกับคลิปการอธิบายเนื้อหาตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสารที่มันเกิดการระเหิดได้นะคะอันแรกมันก็มีอยู่ในหนังสือนักเรียนอยู่แล้วนะคะอันแรกก็คือน้ำแข็งแห้งนะคะน้ำแข็งแห้งก็คือน้ำแข็งที่เราตั้งไว้แล้วมันจะมีคล้ายๆควันขึ้นมานะคะแต่ที่จริงแล้วมันเป็นไอนะคะที่เกิดจากการระเหิดนะคะก็คือเป็นสถานะแก๊สนั่นเองนะคะ ลูกเหม็นนะคะลูกเหม็นเนี่ยก็เป็นสารชนิดหนึ่งที่สามารถระเหิดได้แต่เราไม่ได้เห็นออกมาเป็นไอเหมือนกับน้ำแข็งแห้งอะไรแบบนี้นะคะซึ่งลูกเหม็นเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการ ไล่แมลงสาบนะคะหรือว่า ไล่แมลงต่างๆใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะเพื่อป้องกันมดแมลงสาบนะคะมากัดกินมาแกะมาเกล็ดนะคะกินเศษผ้านะคะป้องกันไม่ให้ผ้าเนี่ย ฉีกขาดนะคะหรือไล่แมลงนะคะไม่ให้เข้ามาใกล้บริเวณนั้นนะคะนี่ก็คือลูกเหม็นนะคะการที่เราลูกเหม็นไปใส่ไว้เนี่ยมันก็โดนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะคะลูกเหม็นจากที่มันมีขนาดใหญ่มันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงนั่นก็คือมันเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊สก็คือกระบวนการของการระเหิดนั่นเองนะคะ ต่อไปพิมเสนนะคะพิมเสนก็คือจะเป็นเกล็ดนะคะบางๆนะคะ เป็นของแข็งสีขาวขุ่นนะคะก็คือจะสามารถระเหิดได้นะคะนี่ก็คือพิมเสนพิมเสนเนี่ยเรามาใช้ในเรื่องของการทำน้ำมันหอมระเหยนะคะยาดมยาลมยาหมองที่เราดมกันอยู่นะคะเป็นส่วนผสมในนั้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการบูนนะคะการบูนกับพิมเสนเนี่ยจะมาคู่กันเสมอนะคะเวลาที่เราใช้ทำเครื่องหอมนะคะแต่ลักษณะจะแตกต่างกันถ้าเป็นการบูนเนี่ยจะใช้เกลือผงโทษ พูดผิดจะมีลักษณะคล้ายกับเกลือผงนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะคะ ผลึกเล็กๆนะคะ จะระเหิดง่ายกว่าพิมเสนนะคะ ลักษณะของการบูรจะเป็นแบบนี้จะเป็นผงเม็ดกลมๆกว่านะคะ อันนี้คือลักษณะของการบูรนะคะ
แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างการแยกสารผสมในชีวิตประจำวัน โดยการระเหิดนะคะมา2ตัวอย่าง แล้วก็ทำลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์ทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเลยถ่ายรูปงานส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ